เอาเงียบก่อน
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ไอเอา
วันนี้นะเราจะมาสอนวิธีการ
ชาร์จสีดำที่อยู่ใกล้ๆสีขาวอะ
อันนี้เหรอ
ดาวน์โหลด Minecraft เวอร์ชันใหม่
เอาอันนั้นขึ้นมาแล้วก็ชาร์จ
แม่นละ นี่นะครับ
มันชาร์จไม่ได้ชาร์จแล้วแบต
เราจะมาเล่น Minecraft กันใหม่
ไม่ต้องคว่ำหัวลงนะดูท้าย
รอบหนึ่ง นะครับ
ทำไมอ่ะ
โอเค เอาชื่อว่า
แล้วรอให้มันได้ตึกก่อนนะแล้วค่อยค่อยปล่อยระวังระวัง
Let's Play Minecraft นะ Let's
เออเนี่ยเวลาชาร์จไอตัวเนี้ยอะไรก็ไม่รู้
Play
เอาวางไว้ก่อนวางนิ่งเลยให้มันดังตึกก่อนแล้วค่อยนั่น
Server
เออ
โอเค
ดังเออขึ้นมา
นะครับ เออใช่ เดี๋ยว
มันขึ้นมาไม่ต้องหยิบสิ
สักครู่
อ่ะเดี๋ยวมันหยิบเอาหงายขึ้นดิ
มันไม่ใช่ที่สกินของผมครับ
เอาตรงไหนอ่ะ
สกินสกิน
อ่ะ
สกิน แค่นะครับพี่
ตัวนี้เจ้าเก่าชาร์จอีกแล้ว
ชาร์จอะไรก็ได้ตามที่เลย
สายชาร์จเต็มพอดีเลยอ่ะ
อือฮึ
มีกี่สายใช้หมดอ่ะ
ใช้เป็นดูฟัตเตอร์เนี่ย
ไอ้ ไอ้นั่นดึงออกได้แล้วมั้ง
อะไร
เฮ้ย ไอ้นั่นยังไม่ต้องชาร์จต้องปล่อยให้มันหมดไอ้ไม่ใช่ชาร์จแบบนี้
มันก็ชาร์จไอโฟนมามาจะใช้
โอเคครับ
มาบอกเหรอ
พรุ่งนี้มาบอกว่าจะใช้หาแบบฝึกหัดให้เอิร์ธ
เดี๋ยวนะ เราแรก
เมื่อก่อนนะมาบอกอุ้ยของทูไม่ดีทูปลูกปัญญาไม่ดีหรอก วันนี้มาไอ้มาเจอโจทย์แบบฝึกหัดเลขเยอะมากเลยโจทย์ใหม่ของทู
โอเคนะครับ
พูดมาได้
โทษทีไม่มีเสียง
โอ้ย
ไหน เข้าใจป่ะ
นะครับ เล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน สเต็ปแรกที่ผมเล่นปกติก็อย่างนี้แหละ เสียงดังไปปะ
ว้าวว้าว
เล่นมันก็แหลกๆเนาะ นะครับ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมมา ไอ้ เข้าเลยไหม
ตอนนี้
ยังจอยได้อยู่นะ โอเคนะครับ
เอาวางไว้
พอคนนี้จำได้อยู่ด้วย
จะขุด ไปเยอะๆเลย
บิ๊ก จ้าเอ๋
นะครับ
เป็นยักษ์ตัวใหญ่ครับ จ้าเอ๋
เป็นไงหายเหม็นยังจักแร้
นะครับ
ไม่ต้องเลยเห็นโดน
เฮ้ยหนูทาพอ
โปรเทคคืออะไร
โอ้โห โจโคเวล แหลกแหลก แหลก โอเคนะครับ เลื่อนขึ้นหน่อย โอเคนะครับผม โอ้ขึ้นไม่ได้ ไก่ละ โอเคนะครับ นั่นไงไก่ เดี๋ยวผมเข้าแกะก่อน กี่นาทีละ ตอนนี้สี่ ไอ้สี่กว่านาทีละ จะห้านาทีแล้วสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเขาไก่แกะแกะไม่ใช่ไก่ แหลก แหลกแหลกแหลก โอเคนะครับ บ้านอยู่ไหน โอเคนะครับ โอเค
สวัสดี ไหน
ไหนทักทายกันหน่อย
โอ้
หมู อ่ะหันหลัง หันหลัง
เอาหมูก่อน
แล้วแต่ละกัน
ตัวไหนหาสร้างบ้านสีลุง
โอเค
อยู่ไหน
สักที่หนึ่งอะ
กวนกวน
เห็นชื่อไหม
กูไม่เห็นเลยชื่อชื่ออยู่ไหนยะ เจอเลย
ไป
<laughs>
โอเค
สวัสดี
นะครับ
อย่าหนีสิ น้อยใจ
อุ้ยเหรอ เบาๆเบาๆตกใจหมด ต้นไม้ของข้า
คุณเดิร์ด
ครับ
เดี๋ยวคุณจะโดน
เอ่อ
อุ๊ย
โอ
ขอโทษทีค้รับไม่ได้ตั้งใจ
ตายแน่ หวัดดี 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 จบ thank you ที่ให้เนื้อหมู แก
ไก่ เขาเอาไก่
เขาไก่เอ๊ะเขาไก่
เขาเอาแกะ
เอาดิ
เออสร้างบ้านขุดไม้สร้างบ้าน
เดี๋ยวนะมันแหลกๆมันแหลก ไก่ สักครู่นะ เดี๋ยว
แกะ
รู้ละ
เออเจอบ่อลาวา
สั้นเลย
เจอบ่อลาวา
ไหนอะอ๋อ
ลาวา รา รอเรือ
ว่ะ ขึ้นขึ้นมา
เดี๋ยวเขาไปหาแกะให้สร้างเตียง
ไม่ จับ
ไปขุดไม้สร้างบ้าน
ผมมีขนแกะอยู่หนึ่งอัน
แล้วเขามีอันนึง สร้างบ้านสิ
มีไม้มากไหมเอาไม้มาดิสร้างให้
ไม่มี ถ้ามีสร้างไปแล้ว เดี๋ยวเขาไปขุดไม้
ตัด อย่าใช้คำว่าขุด
ไก่ไก่
ไก่ไก่
อุ้ยแกะเพียบ ฆ่าแกะแป๊บ
ฆ่าเลยฆ่าเลย เออแหลกแหลก ของ เก็บอ่ะ ผมก็ไม่รู้ทำไมมันแหลกๆนะ แก
แกะอยู่ไส
แก
แบะ
เดี๋ยวไม่มีเสียงเกม
แบะ
ดังทำไม จะดังทำไมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอเค
เนี่ยแกะยังร้องได้เลยทำไมเขาร้องไม่ได้อะ
สักครู่นะ ตัดออกเลยครับ โอเคนะครับงั้นเรามาต่อกันเลยนะครับ น่ารำคาญนะครับ เอ่อ แหลกแหลกแหลก แหลก โอเคนะครับผม ว่าพาร์ทนี้ไม่น่าจะสั้นนะฮะ กี่นาทีแล้ว
ไอ้
ครับ
เก้านาที
พรุ่งนี้ตอนจะกลับเนี่ยไปแวะตลาดยิ่งเจริญกันดีกว่าไอ้
ไปไหนทำไมอ่ะ
ซื้อของกินกลับมากินตอนเย็นไง
แค่นี้ครับ
ดีชอบของเยอะ
ก๋วยจั๊บ อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยว
ของเยอะอร่อย ได้เลน ได้เลน ต้องได้เลนดิไม่ใช่ได้เลน เออได้เลน ได้เลน
อ่าถ้าคุณขุดเข้ามาในภูเขาคน ก็จะได้เห็นนะเป็นส่วนใหญ่คือเพราะอะไร หนึ่ง แร่จะอยู่ต่ำๆหนึ่ง นะครับ สอง ก็ไม่รู้แล้วล่ะรู้แค่หนึ่ง โอเคนะ โอเค ก็ เราก็ย้ายของมาไว้ข้างล่างหมดแล้วนะ เก็บหมดนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะคราฟประตู ทำไมมันไม่มีประตูเนี้ย เดี๋ยวก่อน อ๋อลืม คราฟในนี้ไม่ได้แน่ โอเค จืบ หมกตัวเลยนะครับ โอเค ไม่เจออะไรเลยนะ แมว โอเค อยากให้เวอร์ชันนี้มีหน้าต่างพิกัดนะครับ โอเค ดิน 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 เอามาทำไม โอเค สำหรับ part นี้นะครับผม ผมได้ยินเสียง พูดไม่ทันขาดคำเลยฮะ จะลงไปดูก่อน ได้ยินเหมือนเสียง spider นะ ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เอาแล้วลงมาแล้วอะ เดี๋ยว โอเค สำหรับคราวนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย